สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองอาริซา ซึ่งวันนี้อ่ะ คือ มันสุดสุดจะทนแล้วอ่ะคือแบบฟาร์ม artifact ฟาร์มยังไงมันก็ได้แต่เกลือเกลือเกลือ เออแล้วเกิดข้อสงสัยมา ว่าถ้าเราลองเอาหอกประจำตัวของไรเดนกับหอกอื่นๆเนี่ย ที่ผู้เล่นสายฟรีสามารถหาได้ มันจะ damage แตกต่างกันหรือเปล่าโอเคเริ่มจากที่มาดู off artifact กันก่อนเลยเฮ้ยไม่ใช่กดผิดนี่ว่ะ <laughs> มา อ่ะ ก่อนอื่นดูตัวนะเลเวลเก้าสิบ หอกประจำตัวเก้าสิบ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูรายละเอียด status นี่คือแบบ อัตราคีคือน้อยมากอะ แบบต่ำเตี้ยเลียดอินเลย ฟื้นฟูสองร้อย เนี่ยแล้วมันออกป้องกันเยอะเลย artifact ก็เป็น Heaven ประมาณนี้ มีสิบเจ็ดอยู่ชิ้นนึง คือไม่ตีเต็มหรอกแล้วหอกที่จะมา test ก็คือ ตอนนี้มีสามหอกเนาะ หนึ่งคือหอกประจำตัวสองหอกสกายสามคือฟาเวเนียส โอเคเดี๋ยวไป test กันแบบไม่มี buff ไปที่เอ่อ โหอยู่สกาย <laughs> เอ๊ะจะไปตีบอสน้ำแข็งอะ แบบ no buff เสียงเสียงนางยักษ์วะ <laughs> เดี๋ยวไปลดเกาะ เดี๋ยวเก็บมาดูธาตุก่อน อ่ะโอเคอนุธาตุเต็มแล้วก็ได้เวลา
頼んだわよ。
ลอง test damage กัน อืม ปึ๊บ เรียบร้อยเกาะแตกแล้วหล่นมาแล้ว ไป ulti กัน
ここより寂滅の時。
สองหมื่น สองหมื่นนะ นี่คืออาวุธประจำตัวไม่ติดคีสองหมื่นถ้าติดคีนี่คงลำบากอ่ะ <laughs> เพราะว่าอัตราคีมันต่ำมากเลยออฟ artifact หน่วยแตกไง อ่ะ เดี๋ยวตัดไปหอกถัดไปคือหอกสกาย โอเคแล้วมาลองหอกสกายกัน
うさぎ伯爵出撃。
ปึ๊บ
もう逃げ道はないよ。
ลดก่อน ล้มมานะเมื่อกี้สองหมื่นหอกไป ฮะ เท่าไหร่วะ หอกฟาร์มูเนียสเนี่ยคือแบบ ฟื้นฟูอนุธาตได้โคตรเยอะเลย อ่ะเต็มละ อันนี้คือหอกฟาโวเนียสเนาะ มาดูกันว่าจะยังไงล้มละมา ulti กี่หมื่น หนึ่งหมื่นสอง โอเค ผมมาสรุปให้ดูคือ หอกประจำตัวปาดไป สองหมื่น แบบไม่ติดคีสกายปาดไป หนึ่งหมื่นห้าพัน แบบไม่ติดคีส่วนฟาโวเนียสเนี่ยปาดไป หมื่นสองพัน ไม่ติดคี คุณคิดผิดแล้วที่เข้ามาดูคลิป ขอบคุณครับ